แบบฝึกหัด 9.1 นะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของสมดุลเคมีว่าสมดุลเคมีเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าแกจะรู้ได้ไงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสมดุลเคมีให้สังเกตสัญลักษณ์ของปฏิกิริยาลงจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ วิธีการที่จะดูว่าสมดุลหรือไม่สมดุล 1 ปฏิกิริยาต้องแปรผันกลับได้ 2 ต้องอยู่ในระบบปิดและ 3 อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าต้องเท่ากับอัตราการเกิดย้อนกลับพี่เดาคร่าวๆจากการที่เคลื่อนที่ของกราฟเมื่อเวลาผ่านไป y มีปริมาณลดลงแสดงว่า y น่าจะเป็นสารต้น ส่วน x มีปริมาณเพิ่มขึ้นแสดงว่า x ของพี่น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เขียนเป็น y นะครับแปรผันปงผันกลับกับ x เราต้องหาเลขหน้าดุลคำถามคือเราจะหาเลขหน้าดุลจากอะไรเราต้องหาที่สภาวะณสมดุลกับเปรียบเทียบตอนสุดท้ายครับจาก 0.20 ลบเหลือ 0.04 ใช้ไป 0.16 ส่วน x ของพี่กัปตันนะครับสตาร์ทคือ 0 แล้วก็ตอนจบครับ 0.08 เกิดขึ้น 0.08 อัตราส่วนตัดเป็น 1 ต่อ 2 ทำให้พี่รู้เลยว่าอ๋อ y เนี่ยต้องใช้ 2 เท่า ส่วน x เนี่ยจะเกิดขึ้น 1 สวัสดีครับ 안녕하세요 สวัสดีจ้าวันนี้นะคะวันนี้เรามาอยู่ในบทใหม่นะครับบทใหม่บทเดิมไม่ใช่บทใหม่กว่าเดิมนะครับก็คือบทในหัวข้อสมดุลเคมีจ้า วันนี้นะคะหลายคนนะครับก็จะใช้สอบในส่วนของตัว final เนาะเพราะว่าบทนี้นะครับจะเรียนกันตอนที่อยู่ม.5 เทอม1นะครับในส่วนของสมดุลเคมีแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลยอย่าลืมแท็ก Story IG มาเมาท์มอยกันได้นะครับแต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับน้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆเหล่านี้มาให้น้องๆทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับไปลุยกันเดี๋ยวเท้าความก่อนเลยก่อนที่เราจะเริ่มเฉลยแบบฝึกหัดส่วนนี้นะจ๊ะก็คือในส่วนของสมดุลเคมีเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของเอาไว้ง่ายนะถ้าแกจะรู้ได้ไงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสมดุลเคมีให้สังเกตสัญลักษณ์ของปฏิกิริยาลงจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือโดยทั่วไปอ่ะปฏิกิริยามันจะมีเครื่องหมายเป็นแบบนี้ใช่ปะแต่ถ้าในหัวข้อหรือบทสมดุลเคมีเนี่ยเครื่องหมายปฏิกิริยาจะเป็นลักษณะแบบนี้คือมีไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับเหตุผลก็เพราะว่าปฏิกิริยาของสมดุลเคมีเนี่ยมันมีส่วนที่ไปข้างหน้าก็ได้แล้วก็ย้อนกลับข้างได้เลยทำให้ไปข้างหน้าโดยที่อัตราไปข้างหน้า R ไปข้างหน้า เท่ากับอัตรา ย้อนกลับครับโอเคปะเท่ากับอัตราย้อนกลับนั่นเองก็คือ R ไปข้างหน้าเท่ากับ R ย้อนกลับเลยทำให้เกิดในลักษณะของสมดุลเคมีเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบทนี้เราจะพูดถึงในหัวข้อสมดุลเคมีนั่นเองคือไปข้างหน้าหรืออัตราไปข้างหน้าเท่ากับอัตราย้อนกลับนะครับโดยแบบฝึกหัดแรกนี่จ้ามางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในส่วนของแบบฝึกหัดแรกคือแบบฝึกหัด 9.1 นะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของสมดุลเคมีว่าสมดุลเคมีเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าระบุให้หน่อยว่าข้อมูลที่ให้ต่อไปเนี้ยเป็นสมดุลหรือเปล่าเพราะเหตุอะไรนะฮะข้อ 1.1 เขาบอกว่าปรอทในไอปรอทในเทอร์โมมิเตอร์นะอุณหภูมิ 37 องศาอ่ะอันนี้เราคุยกันก่อนนะรู้จักปรอทใช่ไหม ปรอทที่เขาไว้วัดไข้ที่มันอยู่ในหลอดเปิดหลอดเทอร์โมมิเตอร์อันนั้นนะครับอยู่ในสภาวะสมดุลครับ เหตุผลว่าทำไมถึงอยู่ในสภาวะสมดุลเพราะปรอทนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างสถานะ liquid กับไอของปรอทที่เป็นปรอทในสถานะแก๊ส get feel ปะมีการขึ้นลงของปรอทเกิดขึ้น มีการขยายตัวของปรอทนะครับมีปริมาณปรอทเพิ่มขึ้นมีปริมาณปรอทลดลงทำให้เกิดสภาวะสมดุลได้ก็คือเกิดการแปรผันไปผันกลับตลอดเวลาณอุณหภูมิที่37องศาคงที่นะครับแล้วที่สำคัญคืออยู่ในระบบปิดด้วย ใครว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเราไม่ได้เปิดออกมาเนาะมันอยู่ในระบบปิดเพราะฉะนั้นด้วยความที่มันอยู่ในระบบปิด แล้วก็ด้วยความที่สสารไม่ได้หายไปไหนและอุณหภูมิ stable คงที่เคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลงตลอดเวลามันก็เลยเป็นสภาวะสมดุล ข้อ 1.2 เขาบอกว่าหยดกรดเกลือครับกรดเกลือลงไปในหินปูนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เกิดฟองแก๊สและหินปูนเกิดขึ้นอันเนี้ยไม่อยู่ในสภาวะสมดุล คือถ้าเขาบอกว่า คุยกันก่อนนะอันนี้จะเป็นสภาวะสมดุลได้นั้นอัตราการเกิดปฏิกิริยาต้องไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนกลับได้แต่อันนี้คือการหยดหินปูนลงไปใช่ไหมทีนี้พอหยดหินปูนไปปุ๊บแก๊สมันก็ออกไปข้างนอกเลยคือมันก็หายไปเลยเพราะฉะนั้นคือตัวนี้เขาเลยเรียกว่าไม่อยู่ในสภาวะสมดุลเพราะว่า1เลยนะปฏิกิริยาไม่ได้ผันกลับ ปฏิกิริยาไม่ได้ผันกลับ ไม่ผันกลับ 2เหตุผลเลยนะก็คืออยู่ในระบบเปิด มันเลยเป็นแบบนี้นั่นเอง อยู่ในระบบเปิดนะครับมันเลยเป็นแบบนี้และข้อ 1.3 การเผาไหม้ถ่านหรือการระบายควันเหตุผลเดียวกันเลยครับการเผาไหม้ถ่านการระบายควันนะครับคือไม่อยู่ในสภาวะสมดุลเหมือนกันเหตุผลก็คือ 1 ปฏิกิริยาไม่ผันกลับ 2 อยู่ในระบบเปิดนะครับโอเคปะอยู่ในระบบเปิดพออยู่ในระบบเปิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เปิดนะครับมันก็เป็นเหตุผลเดียวกันนะครับที่ทำให้ปฏิกิริยาไม่สามารถ เป็นสมดุลได้นั่นเองครับจบในส่วนของข้อ1โอเคไหม ไว้ง่ายวิธีการที่จะดูว่าสมดุลหรือไม่สมดุล1ปฏิกิริยาต้องแปรผันกลับได้2ต้องอยู่ในระบบปิดและ3มี3ปัจจัยนะอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าต้องเท่ากับอัตราการเกิดย้อนกลับนะครับนี่คือเหตุผลเนาะอ่ะต่อมาเรามาดูกันข้อที่2ครับ ข้อที่2เนี่ยเขาให้กราฟข้อมูลมาจากการสังเกตกราฟเนาะวินาทีเริ่มต้นเนี่ย y เนี่ยมีเยอะกว่าหลังจากนั้น y ก็ลดลงมานะครับส่วน x ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมันทำให้พี่กัปตันเดาได้คร่าวๆเลยครับว่า y เนี่ยเป็นสารตั้งต้นส่วน x เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์แต่พี่ไม่รู้เลขหน้าดุลนะพี่เดาคร่าวๆจากการที่เคลื่อนที่ของกราฟเมื่อเวลาผ่านไป y มีปริมาณลดลงแสดงว่า y น่าจะเป็นสารต้นส่วน x มีปริมาณเพิ่มขึ้นแสดงว่า x ของพี่น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้เดาคร่าวๆจากกราฟนะครับทีนี้เขาให้เขียนสมการเคมีที่เกิดขึ้นนะครับพี่ก็เขียนเป็น y นะครับแปรผันปงผันกลับกับ x ทีนี้เราต้องหาเลขหน้าดุลคำถามคือเราจะหาเลขหน้าดุลจากอะไรเราต้องหาที่สภาวะณสมดุลกับเปรียบเทียบตอนสุดท้ายครับซึ่งตอนที่เข้าสู่สมดุลเนี่ยน่าจะอยู่ที่วินาทีที่6เพราะทุกอย่างเริ่ม stable คงที่นะครับโดยวินาทีที่6เนี่ย y ของพี่กัปตันเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 0.011234 0.04 จากสตาร์ทนะ 0.20 โอเคปะจาก 0.20 ลบเหลือ 0.04 นะครับแสดงว่าใช้ไป 0.16 นะครับส่วน x ของพี่กัปตันนะครับสตาร์ทเริ่มต้นคือ 0 เนี่ยแล้วก็ตอนจบครับจบอยู่ที่ 0.08 0.08 เนาะแสดงว่า x ของพี่กัปตันเนี่ยอยู่ที่ 0.08 หรือเกิดขึ้น 0.08 ถ้ามาเทียบอัตราส่วนกันแล้วนะครับอัตราส่วนตัดเป็น1ต่อ2ทำให้พี่รู้เลยว่าอ๋อ y เนี่ยขึ้นเป็น2เท่า y เนี่ยต้องใช้2เท่าส่วน x เนี่ยจะเกิดขึ้น1ก็คือเป็น 2y กลายไปเป็น1นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบนะสมการที่ถูกต้องก็จะไปเป็น 2y กลายไปกลับเป็น 1x นั่นเองนะครับข้อที่ 2.2 เขาถามว่าระบบเนี่ยเข้าสู่สมดุลที่เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือที่ทุกอย่าง stable ทุกอย่างคงที่ดังนั้นระบบเข้าสู่สมดุลที่เวลา6วินาทีนั่นเองครับทุกคนนะเพราะว่าที่เวลา6วิทุกอย่าง stable ทุกอย่างคงที่นะครับและข้อ 2.3 เขาบอกว่าที่สภาวะสมดุลมีสารใดอยู่บ้างแน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ x กับ y ก็ยังคง stable อยู่แสดงว่าที่สภาวะสมดุลพี่มีสาร x และสาร y อยู่นั่นเองก็คือมีทั้งผลิตภัณฑ์และสารตั้งต้นคงอยู่ในระบบนะครับต่อมาข้อที่ 2.4 เขาให้เปรียบเทียบอัตราการไปข้างหน้ากับอัตราย้อนกลับนะครับที่เวลา1นาทีกับ10นาที คุยกันก่อนนะที่เวลา1นาทีเนี่ยคือประมาณตรงนี้ โอเคนะอ๋อนาทีนะลูก6ไม่ใช่60วิครับ6นาที เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น6นาทีนะลูกแก้ไขเพิ่มนิดนึงนะทีนี้ที่เวลาที่1นาทีครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องจะเห็นได้ชัดว่าอัตราในช่วงนี้ค่อนข้างลดอย่างรวดเร็ว เป็นการลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นที่เวลา1นาที เวลา1นาที อัตราการเกิดไปข้างหน้าครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า ไปข้างหน้าครับ อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าครับจะมากกว่าอัตราย้อนกลับครับทุกคน เหตุผลก็เพราะว่าในช่วงตอนเริ่มต้นนะครับมีสารตั้งต้นปริมาณมากมันก็เลยเกิดอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าได้เร็วกว่านั่นเองแต่พอเข้าสู่เวลาที่10นาทีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับมันเท่ากันครับเพราะอยู่ในสภาวะสมดุลความเข้มข้นของสารตั้งต้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างมันเท่ากันนะครับดังนั้นจึงสรุปได้ว่าที่1นาทีนะครับก่อนเข้าปฏิกิริยาอัตราไปข้างหน้าจะเยอะกว่านั่นเองส่วนที่10นาทีนะครับอัตราย้อนกลับ ไปข้างหน้าเท่ากันนั่นเองนะครับเพราะเข้าสู่สภาวะสมดุลเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับนี่คือเหตุผลเนาะข้อ 2.4 พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลด100 บาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย ต่อมาครับข้อที่2ข้อที่3ครับทุกคนข้อที่3เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลมาบอกว่าเฮ้ยเมื่อพิจารณาตัว copper sulfate นะครับในการละลายน้ำนะครับจะได้สารละลายตัวหนึ่งครับเป็น copper 2 ion something นะครับก็คือสารตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นสีฟ้าเมื่อนำสีฟ้าเนี้ยมาหยดกับตัวไฮโดรคลอริกนะครับปรากฏว่าจะได้ผลิตภัณฑ์เป็น CuCl4 นะครับซึ่งมีคุณสมบัติหรือลักษณะเป็นสีเหลืองส่งผลให้สังเกตเห็นการละลาย เป็นสีเขียวก็คือสีฟ้าผสมกับสีเหลืองเนาะก็ได้เป็นสีเขียว ทีนี้เขาบอกว่าถ้าแบ่งสารสีเขียวนะครับมาหยดน้ำจะได้กลับมากลายไปเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเอาสารสีเขียวมาหยดไฮโดรคลอริกก็จะทำให้ได้สารสีเหลือง นี่คือสิ่งที่เขาเกิดขึ้นนะครับทีนี้เขาถามว่า 3.1 การทดลองนี้เป็นปฏิกิริยาการผันกลับได้หรือไม่ได้เพราะเหตุใด มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าเปรียบเทียบเนาะมันมีลักษณะคือเอาสีเหลือง คุยกันก่อนนะ คือมันจะมีสีฟ้าสีฟ้าคือตัวไหนพี่ขอเขียนสมการดีกว่าเนาะจะได้เห็นภาพ สีฟ้านะฮะสีฟ้าสีฟ้าคือใครสีฟ้าคือน้อง Cu นะครับ H2O แล้วก็ห้อยสี สีฟ้าคือตัวนี้ครับทุกคน เมื่อไหร่ที่พี่กัปตันเอาสีฟ้าตัวนี้ครับไปผสมกับตัวไฮโดรคลอริก หรือ Cl ลบตัวนี้ ซึ่ง Cl ลบตัวนี้จะทำให้พี่กัปตันเนี่ยเกิดกลายไปเป็น Cu Cl ห้อย4 2ลบครับ ซึ่งตัวนี้จะกลายเป็นสีเหลือง get feel ไหม เห็นไหมปะ เพราะฉะนั้นสมการที่เขียนนะครับดุลสมการให้เรียบร้อยเลยนะก็จะเป็นตัวนี้ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคน้ำจะเป็นของเหลวโอเคทีนี้พี่กัปตันดุลในลักษณะแบบนี้ น้องจะเห็นสมการคือพี่เขียนตามที่โจทย์พูดเมื่อไหร่พี่เอาตัวนี้ ไปใส่ตัวนี้ มันจะทำให้พี่ได้สารสีเหลืองออกมาเข้าใจพี่พูดป่ะ เมื่อไหร่ที่เติมไฮโดรคลอริกจะทำให้พี่ได้สารสีเหลืองเพราะการที่พี่เติมไฮโดรคลอริกลงไปมันจะทำให้ปฏิกิริยาไปข้างหน้า เกิดขึ้นเป็นสารสีเหลือง แต่เมื่อใดก็ตามพี่เติมสารน้ำลงไปหรือเติมน้ำลงไปมันจะทำให้ปฏิกิริยาของพี่กัปตันย้อนกลับแล้วมันจะทำให้สารของพี่กลายไปเป็นสีฟ้า ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาไปแล้วกลับได้ก็คือไป และกลับได้ก็คือว่าง่ายคือเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้นั่นเองโอเคนะก็เขียนว่าเป็น ปฏิกิริยา ผันกลับได้ ถามว่ารู้ได้ยังไง รู้ได้จากอะไรครับรู้ได้จาก ระหว่างสีฟ้า กลายมาเป็นสีเหลืองกับสีเหลืองกลายมาเป็นสีฟ้า เข้าใจพี่พูดปะสีฟ้ากลายมาเป็นสีเหลืองสีเหลืองกลายมาเป็นสีฟ้าคือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีโอกาสเป็นสีเขียวได้ถามว่าทำไมถึงเป็นโอกาสสีเขียวได้เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่สภาวะสมดุลสภาวะสมดุลคือมีทั้งสีฟ้าและสีเหลืองเข้าใจปะพอมีสีฟ้าและสีเหลืองระบบตรงกลางเลยเป็นสีอะไรครับสีเขียว โอเคปะสีเขียวแต่ถ้าสมมติว่าพอเราใส่ตัวไฮโดรคลอริกลงไปนะครับมันจะทำให้พี่กลายไปเป็นสีเหลือง แต่ถ้าในทางในการถ้าพี่กลับมาใส่น้ำแทน มันก็จะทำให้พี่เนี่ยกลายไปเป็นสีฟ้าอีกทีหนึ่งเข้าใจปะแล้วมันกลับไปกลับมาได้เมื่อไหร่พี่เอาสีฟ้ามาใส่ไฮโดรคลอริกมันก็กลายเป็นสีเหลือง เมื่อไหร่พี่เอา มาใส่น้ำมันก็กลายเป็นสีฟ้าคือมันกลับไปกลับมาได้มันทำให้เรารู้ได้จากอะไรรู้ได้จากสมการเคมีหรือรู้ได้จากไอตัวสีที่มันบอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสุดท้ายกลับมาเป็นสีเดิมนั่นเองครับเคลียร์ไหมลูกเคลียร์ไหม นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัด 9.1 นะครับในส่วนของสมดุลเคมีครับจบเลย เป็นไงบ้างได้ไหมได้ไหมพอได้ปะจบในส่วนของสมดุลเคมีเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับเป็นความรู้เพิ่มเติมหรือช่องความรู้เพิ่มเติมที่น้องสามารถเอาไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานไม่ดีติวฟรี13 บทเฉลยแบบฝึกหัดทั้งหมดนะครับหรือว่าจะเป็นดาวน์โหลดคลังข้อสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ A-level หรือข้อสอบอะไรก็ตามน้องสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับโอเคปะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่มอบให้แล้วกันนะครับอันนี้ อันสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นของขวัญมอบให้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ It's special for you นั่นก็คือส่วนลด 100 บาทนะครับ บางคนแบบอุ๊ยหนูเรียนกับพี่แล้วหนูชอบกับพี่จังเลยค่ะหนูชอบการสอนแบบนี้ หนูชอบการอธิบายแบบนี้ หนูชอบจริตการสอนแบบนี้ ก็เลยแบบอุ๊ยหนูอยากเรียนกับพี่จังเลยค่ะบางคนชอบในลักษณะแบบนี้ พี่ก็เลยไม่รู้จะมอบอะไรให้กับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงวิดีโอนี้ เพราะว่าพี่คิดแล้วแหละว่าเอ้ยคนที่เขา ตั้งใจเรียนอะยังไงเขาจะต้องเรียนมาถึงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอ่ะงั้นขอมอบส่วนลดเล็กๆน้อยๆแล้วกันเป็นส่วนลด 100 บาทมอบให้นะครับ สามารถลดได้คอร์สม5เทอม1 5เทอม2และ5เทอม1บวก2นะครับ วิธีการง่ายมากเลยนะครับ ก็คือน้องดาวน์โหลดเอกสารเรียนด้านล่างอยู่แล้วเนาะน้องก็แค่ถ่ายคูปองตัวนี้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอด้านล่างว่าสนใจใช้ส่วนลดค่านะครับ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่น ลงไปใต้วิดีโอนี้แล้วก็แคปหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ 2 รูปเนาะก็คือรูปคูปองกับรูปที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ แล้วก็เอา 2 รูปนี้ครับไปส่งที่ inbox หน้าเพจเคมีเคนะครับ1คนรับได้ 1 สิทธิ์นะครับ แจ้งแอดมินเลยครับว่าต้องการลดคอร์สไหน5เทอม1 5เทอม2หรือ5เทอม1บวก2ลดได้ไปเลยครับ100 บาทครับทุกคน 1 คนใช้ได้ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พี่คนนี้มอบให้นะครับอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับมีอะไรสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงจบนะครับด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ